เขาก็วีนไงพี่
ไม่เคย เนี่ยพูดอ่ะคนเข้าใจผิดกันหมด
แล้วการวีนคือแบบ
จริงน้องพีพีไม่วีน
ฮะ
น้ำเสียงมันเปลี่ยน
เออ
น้องพีพีไม่วีน
ไปไหมหรือว่าเขาพูดทีเล่นทีจริง
โอ้โห เปลี่ยนทั้งหมดเลยทั้งเสียงทั้งหน้าทั้งอาการทั้งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เชื่อหรอกขอดูตัวอย่าง
อ่ะ
จากคุณน่ะ
ไม่ จากคุณไหนลองเรียนแบบเขาสิเวลาที่เขาแบบ
มันยังไงดีอะมันมันจะมันจะมันจะเป็นบริบทไหนอะสมมติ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 งานเรื่องอะไร
เรื่องอะไร topic ไหน
สมมติงอนงอน
สมมุติว่าบิวกินซื้อซูชิมาแต่ว่าพี่พีจริงๆอยากกินกะเพราหมูสับ
อืม
เออ
เนี่ยแม่แม่มันนี่แม่ขอคุยกับแม่หน่อยเนี่ยเนี่ยมันไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยบอกบอกแล้วไงบอกว่าไม่ได้อยากกินกะเพราสิเนี่ยมันอย่างนี้ตลอดเลยนะทุกทีเลยนะเนี่ยมันชอบอย่างเงี้ย เล่นไม่รู้เรื่องอีกแล้วทำอะไรก็ไม่เนี่ย
ไม่เหมือน
หนูจะกลับแล้วนะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเพราะ
ไม่เหมือนเพราะ
เดี๋ยวพี่จะทำให้ดู
อ่
อ่ะไป
อ่า
สิไปสิ
า นิทาน
มันไม่ใช่
ต้นฉบับ
เรื่องซูชิ versus กะเพรา
มันไม่ใช่เรื่องนี้แน่นอนมันจะเป็นแบบว่า
เออ
เนี่ยแม่ทำไมเขาไม่เข้าใจหนูเลยอ่ะนี
อุ้ย่
<laughs>
เสียงหนู soft ประมาณนี้เลย
เออ
แต่คือเนี่ย
ไม่มีเปลี่ยนโทนแน่นอน
อืมแบบการสื่อสารเข้าใจกันผิดไง
อ่า
ใช่เรา เราเสียใจแต่ว่าเขาคิดว่าเราโกรธ
ใช่หนูบอกว่าเนี่ยแม่คือหนูอะพยายามเข้าใจเขาแล้วทำไมเขาไม่คิดจะเข้าใจอย่างนี้เลย
อืม
อ่า
อ๋อ คือมันน้ำตามันลืนขึ้นมาทันที
ขึ้นเลยแล้วคือหนูแบบ
เห็นใจ
หนูแบบ
ฮะ
หนู sensitive มากพี่